สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะ กับช่อง Aranya Channel ค่ะ วันนี้นะคะ รายการลูกสาวแม่น้องเบสนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาลูกมาชมสวนข้างๆบ้านกันนะคะ กินนี่ค่ะ พาน้องเบสมาชมสวนกันค่ะ ต้นไม้นะคะ ที่บ้านก็เต็มเลยนะคะ มาเริ่มกันต้นนี้เลยนะคะ นี่ลูกจ๋า ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นยางอินเดีย ยางอินเดียใบดำนะลูกนะ ต้นยางอินเดีย ไม้ฟอกอากาศ <laughs> ยางอินเดียไม้ฟอกอากาศลูก ชอบไหมคะ ต้นสูงเลยเห็นไหมคะ ต้นสูงเลย ต้นยางอินเดียไม้ฟอกอากาศลูก นี่ตุ๊กจ๋า ลูกดูอันนี้สิ นี่นี่นี่ต้นนี้ เนี่ยลูกดูอะไรคะ ดูอะไร ดูต้นหม่อนเหรอ มัมเมอรี่นี่ค่ะ โอ้ ลูกจ๋าเด็ดได้แล้วเนี่ย อยู่ใกล้ๆเลยลูก เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยนะ เดี๋ยวแม่พาเด็ดนะลูกนะ นี่ได้กินแล้วเห็นไหมอยู่ใกล้ๆเลย ต้นเยอะแยะเลยเนี่ยขึ้นเต็มเลยมัมเมอรี่นะคะ นี่ ต้นนี้ลูก ใบสีสวยเขียวๆ เขาเรียกว่าต้นพลูทองนะคะ พลูทองนะคะ นี่ใบใหญ่สวยไหมคะ พลูทอง สวยไหมคะ ชอบไหมต้นไม้ ยิ้ม <laughs> พลูทองลูก นี่น้องเบสดูอะไรนี่ นี่คุณแม่ให้ดูนี่ อุ้ยสวยไหมคะ นี่เขาเรียกว่า ต้นออมชมพูค่ะ ต้นออมชมพูลูก นี่ นี่ต้นออมชมพูค่ะ สวยไหมคะน้องเบสคะ ที่น้องเบสเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือต้นจิกน้ำนั่นเองค่ะ นี่ค่ะลูก ใบใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ จิกน้ำค่ะ นี่ปลูกไว้หน้าบ้านเลยนะคะ ต้นจิกน้ำ ต้นนี้นี่น้องเบสคะ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นไผ่สีสุกนั่นเองนะคะ ต้นไผ่สีสุกคุณแม่ก็ปลูกไว้หน้าบ้านเลย นี่ค่ะ ต้นไผ่สีสุก อื น้องเบสต้นนี้ค่ะ ใบเขียวๆอย่างนี้เขาเรียกว่า ต้นล่ำซำจ้า นี่ต้นล่ำซำค่ะ เริ่มโตแล้ว ต้นล่ำซำ <laughs> มองใหญ่เลย น้องเบสจ๋า นี่เห็นดอกไหมคะ สวยเลย เห็นไหมคะ ต้นนี้เขาเรียกว่าว่านธรณีสาร นี่ค่ะ ต้นว่านธรณีสารกำลังออกดอกเลยน้องเบสดูสิคะ เห็นดอกไหมคะลูก โอ้ เห็นไหมดอกแดงๆอะลูก เล็กๆ ว่านธรณีสาร ต้นนี้ลูก ต้นนี้เรียกว่าต้นไทรใบสัก ใบใหญ่เบ้อเร่อเลย เห็นไหมคะ ต้นไทรใบสักลูก นี่ค่ะ ต้นไทรใบสัก เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ อืม ชอบเหรอคะ ชอบเหรอ ฮะ น้องเบสคะ นี่ลูก ใบสวยๆต้นนี้นะคะ เขาเรียกว่าต้นมหาโชคนั่นเองนะคะ ลักษณะของต้นมหาโชคค่ะ นี่ต้นมหาโชคจ้า ใบจะเป็นประมาณนี้นะคะ ต้นมหาโชค หนูดูอะไรเอ่ย ต้นนี้เหรอ ต้นนี้เหรอคะลูก ใช่ไหม ใบอย่างนี้เหรอคะ ต้นนี้เขาเรียกว่า ต้นเมตตามหานิยม นี่ใบเงาสวยเลยทีเดียวลูก เมตตามหานิยม อันไหนเอ่ย ดูอะไรคะ ดูต้นนี้ นี่ดอกลูกคะ นี่ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นจิกน้ำลูก ต้นจิกน้ำออกดอกสีชมพูอ่อนๆด้วยค่ะ ดอกจะบานช่วงตอนกลางคืนนะคะ ดูอะไรนี่ต้นนี้ค่ะ โอ้ต้นนี้ โอ้ยต้นนี้ นี่ค่ะ ต้นนี้ต้นลีลาวดีลูก ใบเป็นเชื้อราแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องหาวิธีดูแลแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นลีลาวดี นี่ต้นลีลาวดี แต่เวลาออกดอกจะสวยมากเลยนะ นี่ลูกเขาเรียกว่าต้นฝรั่งลูก ออกลูกสีแดงนะคะ คุณแม่ก็มาปลูกใส่กระถางเอาไว้ค่ะ นี่ ปลูกใส่กระถางไว้เริ่มโตแล้วนะ ใบจะเป็นประมาณนี้ค่ะลูก ใบออกสีน้ำตาลเนาะ ใบออกสีน้ำตาล นี่ต้นฝรั่งค่ะ นี่น้องเบสดูนี่สิ โอ้ นี่แต่หนูต้องระวังนะต้นเนี้ยลูก น้องเบสนี่ ใบสีนี้ นี่นี่เขาเรียกว่าต้นเข็มสามสีนะลูกนะ ใช่แล้วต้นเข็มสามสีนี่ค่ะ มันจะแหลมๆแบบนี้นะคะ ใบค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้ลูก โอ้ หนูดูต้นนี้เหรอ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นซากุระนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มผลิใบแล้วค่ะ เคยออกดอกอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ ต้นซากุระ อืม นี่คุณแม่ให้ดูต้นนี้ลูก นี่เห็นไหมคะ ต้นนี้เรียกว่าต้นโกศลนั่นเอง เห็นไหม ต้นโกศลมีหลายสีเลยทีเดียวใบลูก นี่ต้นโกศลค่ะ <laughs> น้องเบส ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นนีออนลูก ดอกของเขานะคะ เวลาออกจะเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ ต้นนีออนใบจะเป็นประมาณสีเทาอมเทานะคะ เขียวอมเทา น้องเบสคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ลูก ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นใบเงินนะคะ เป็นต้นไม้มงคลค่ะ ต้นใบเงินลูก เป็นไม้มงคลนะ นี่อยู่ใกล้ๆกันลูก นี่นี่นี่ใบหัวใจลูกสีสวยไหม ต้นสาริกาลิ้นเงินค่ะ ที่น้องเบสเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือต้นแก้วนั่นเองลูก เขามีชื่อว่าต้นแก้วพวงมณีค่ะ นี่ ลักษณะของต้นแก้วพวงมณีนะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีขาว มีกลิ่นหอมด้วย นี่ลูก เบส ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นกระดังงาค่ะ ดอกเห็นไหมคะ ดอกของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นสีเหลือง ใบอย่างนี้เขาเรียกว่าต้นกระดังงานะคะ ใช่แล้ว ต้นกระดังงาลูก นี่น้องเบสคะ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นแก้วสารพัดนึกค่ะ ต้นนี้ค่ะ ใช่แล้วต้นแก้วสารพัดนึกหรือต้นแก้วหน้าม้านั่นเอง สวยไหมคะ <laughs> ใบสวยไหมคะ นี่ใบจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel ค่ะ เข้ามากดติดตามแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ